ไม่เน้นตำแหน่งเน้นสร้างตำนานของแท้ค่ะ เพราะฉากนี้บุญตาสาวโบว์ เมลดา มาแรปขายผ้าทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมาเยอะๆ งานนี้ผู้จัดป้าแจ๋วยุทธนาเลยจัดให้เต็ม max ทั้งแรปทั้ง beatbox เบื้องหลังสาวโบเป็นตัวเองสุดๆ จะกี่ take กี่รอบก็จัดให้ได้หมดตามที่ป้าแจ๋วต้องการ เรียกเสียงหัวเราะจากทั้งกองได้เป็นอย่างดี แฟนๆมารอ CF ผ้าจากบุญตาในคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ค่ะ
วันนี้นะคะเรามาแรปเพราะว่าเราเพิ่งจะเป็นเด็กใหม่ในยุครัตนโกสินทร์เพิ่งเข้ามาแรกๆก็จะแบบ
Feel แบบอยากสร้างตำนานเพราะว่ารู้สึกว่าตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานตำนานอยู่ตลอดไป
นี่แค่ช่วงแรกค่ะ บอกเลยว่าหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ใช่เป็นตำนานแล้วอาจจะเป็นหายนะของพวกเขาแรปนี้ซ้อมไม่นาน ซ้อมเมื่อคืนจำเนื้อได้แต่เนื้อใหม่ <laughs> ไม่เหมือนเดิม สวยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ป้าไม่เคยถามเลยว่าให้ทำอะไรมีแต่บอกแล้วก็ทำก็ได้ ล่าสุดให้ยกตัวลอยตัวเหินกับอากาศอะไรเงี้ย ตอนเห็นแล้วก็ป้าบอกมันก็ทำได้เนาะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหมเลือกที่จะไม่ทำได้หรือเปล่า
ซีนตำนานตำเลยไม่ต้องรอนะคะ ซีนนี้อยากให้ทุกคนได้มารอรับชมกันค่ะ ก็คือเป็นการสร้างตำนานบทใหม่ฝากด้วยค่ะ